ัเตเจะรู้เป็นคุณของพระองค์แต่แล้วรู้ไปวาคุณในรวบรัดนี่พระคุณเมตตาคุณกุณาคุณมีสติคุณแ,แต่แรกแต่เมตตาคุณก็ดีปัญญาคุณมีสติคุณก็ดีสามอย่างนี้นะไม่ทราบว่าอะไรเป็นต้นเป็นปลาย มานั่งอยู่ในประเทศไทยของสมบูรบุญมดทั้งสามประการจะเอาอะไรเป็นต้นก็ได้ทำกลางที่สุดอะไรได้หมดการกราบถึงคุณพระพุทธเจ้าเราลึกอภิคุณกวง้งขวางเป็นพิดพดาวอิติปิโสสุปฏิปันอิติปิโสพระวาให้ขึ้มาทั้งโตเป็นต้นเราลึกถึงคุณโดยเดังด ถ้ือหากว่าเราตั้งจิตจด้องเฉพาะคุณพระพุทธเจ้าแล้วเอาโลกคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เพราะว่าท่านเป็นผู้ดีเสษอย่างนี้เอาโลกเป็นอารมณ์โลกมันเป็นรูปเทียมพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ดีเศษอย่างนี้อย่างนี้โลกลางลักษมาอย่างนี้อย่างนี้ เรากราบลงไปถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าจิตใ,ใจแเราเบิกวานพองใสจิตใจเรารวมเป็นสมาธิภาวนาจิตใจของเราเป็นเอกสตาจิตนึ่งแน่นะ่ในเอามาเดียวทังก็ถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นสิถึงเลยทำเหมือนกัน ถามครั้งสอนที่โะองสอนพวกเราอันนี้จกดีด้ดยจักชั่วละบาปท้งเพ็นบุญนึกถึงคุณธรรมแน่แน่จิตตั้งมัน่เนเมื่ออารมานเดียวไม่คิดนึกสงสัยไปมาหน้าหลังเพราะตั้งอยู่ในอารมณ์เดียว มันก็ทิงคุณเพื่อทำพระธรรมนั้นแม้อของสูงสุดแนะนำท่านสอนตักเตือนเราให้ได้พระผูกชั่วทำดีมาเชื่อทำดีถ้าไม่ใช่พระธรรมตักเตือนั่งสอนแล้วก่อนมาเชื่อทำดีไม่ได้เพราะหลวงปู้เป็นคนมาป่านนี้แม้พระธรรมทามสอน จงเล่เป็นคนพร,พระพุทธเจ้าก็เขาเราไปทำทั้งทำโมคุกกาตาโพทำเรืร่งของสูงสุดพร,พระรรพุทธเจ้ากเขาเราไปทำเหมือนกันพระพุทธเจ้าพิจารณาดูแล้วอ่ะคนในโลกลนะั้น คนเราเกิดมาในโลกถ้าไม่มีความเคารพไม่มีที่เคารพนับถือไม่สบายตูมาเป็นสุขพระองค์พิจารณาเห็นอย่างนี้พิจาราเราจะเคารพใครเนาะเคารพพระอินทร์พระองค์เคารพไหนก่อนพระองค์สูงตั่วมดคิดถึงพระธรรมนั่นพระองค์มาเป็นระพุท้เจ้า พระธรรมนี่แหละสูงสุดกว่าจึงในขาอรบประธรรมเราเข้อรบประธรรมคำสอนนั้นที่แน่นำคำสอนเราวนั่นให้ดีให้ดิให,ดให้ดีเป็นผู้เป็นคนมาได้ดกโดยพระธรรมแท้พระธรรมยังคาสอนกระทั่งถึงผููภาวนาจิตใจแน่วแน่เป็น มีสตตาจิตเอกตาลมแล้วผ้าสอนเป็นผ้าในนี้สอนเอราเป็นเสียงสอนใช่ไหมครัมนี่ทนให้เราดูจักดีจักเชื่อจากคิดจากทุกข์ชาสนาพระเจ้าเขาสอนนะพระเจ้าไม่สอนศาสนาพระโคดมเราพระเจ้านิพพานแล้ว ชาวโลกทั้งหลายท่านเนิผ่านแล้วถึงแม้เป็นรูพระสาวกก็ดีรูกไปเจ้าผู้ที่เจ้เามาสันก็ดีอนั้นเป็นแต่มีมิตเป็นภาไม่มิดแท้จริงเอาธรรมะนั่นนะที่คํ้สอนท่านมาสอนเราแล้วนะเป็นของประเสริฐสูงสุดเป็นของจริงของจังมันเรียกว่าประธรรมมาสอน เมื่าไปถือพระพุทธเจ้ามาสอนเป็นผ้าพ,พ,พระพุทธเจ้าก็จะไปถือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าถนัดคนไม่เห็นธรรมคนนั้นเห็นเราก็เลยเพื่อผ้าพระพุทธเจาเ้ามาเฉยๆนี่แหละแท้ที่จริงพระองค์นิพพานแล้วพระสาวก,กันนิพพานแล้วไม่ห่วงอะไรตัวของเราอยู่นี้เราเนี่ยดี มันประกอบด้วยกิเลสปาพระธรรมโลพันในโลกอันนี้พระธรรมเนี่ยลงดูเมตตาเข้ามาสอนผู้ที่ถึงธรรมแล้วยังเคยมาสอนผู้ไม่ถึงธรรมก็ไม่มาสอนพระธรรมเป็นของสิ่งอย่างนี้พระสงฆ์สาวกทนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติกลง ปฏิบัติเป็นไตร่ื่อคน้นกทุกความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นแหละเป็นเหตุนำให้ท่านถึงซึ่งธรรมะถ้าสงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติโกงมนะาสอนพวกเรา ถาไม่ใช่พระสงฆ์โบราณมาสอนก็ไม่มีใครสอน,ไม,มสอนไม่มีใครสืบศาสนาสืบศาสนามาทั่งทุกวันอย่างนี้ล 2, เล้สองพันกว่าปีเราเรี่ยงเราจะพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติคงปฏิบัติเพื่อคนจยากทุกข์นั่นแหละมาสอนพวกเราเราขานี้เราคิดถึงคุณของท่าน ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบล้าก็สอนคนอื่นต่อไปอีกก็เป็นเรื่องสืบต่อพุทธศาสนาไปยืนนานพระพุทธธรรมพระสงฆ์ทั้งสามอย่างนี้เป็นของเกี่ยวเนื่องกันพระพุทธเจ้า ถ้ามีพระธรรมสองก็ไม่เป็นพระพุทธเจ้าได้พระสงฆ์สาวกคันท่าไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างพระพุทธเจา้าปฏิบัติถูกต้องก็ไม่เป็นพระสงฆ์สาวกได้ปฏิบัติเกิดปฏิบัติธทรทมยังไ้ของกลางและสูงกว่าพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นอนงานเดียวกัน ไม่ได้แย่งกันหรอกที่แยกงออกไปนะเป็นส่วนหนึ่งต่างหากตรงสมุปปัญญาต่างหากระพุทธเจ้าก็ร,รู้พระธรรมนั่นเนี่เป็นพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ก็เห็นพระธรรมันนั่นยังเป็นพระพุทธเจ้าเป็นอันเดียวกันถ้าพูดเป็นส่วนเป็นส่วนกัแยกงกันออกเป็นสามท่านเรียกว่าพู้กระทำพระสงฆ์คราวนี้เรากราบ ลาบครั้งหนึ่งเราลึกถึงพระพุทธเจาเ้าเป็นส่วนนี้ก่อนเนี่เป็นส่วนนี้ก่อนราบสองครั้งที่สองเราลึกถึงคุณพระธรรมครั้ทงที่สามเราลึกถึงคุณพระสงฆ์สามอย่างค่อยมั่นคงเพราะกายของเราเพราะวาจางเราเป็นสิ่งที่สอแสดงให้เห็น ให้คนอื่นเห็นได้พราเรามั่นคงเรากราบไหวเขาคุณประธามประสงค์มั่นคงดีไอ้นคนโดยส่วนมากกราบลงหัวกราบลงแล้วมือลงทึงพื้นแล้วหัวก็กราบลแล้วแต่าตามองไปโน่นก็อื่นนกไหนก็เล็กไปโน่นบางทีปากพูดอยู่ กราบพระผู้ประทามพระสงฆ์ปากาพูดพามพามพามไม่หยุดไม่หย่อนมันจะถึงพระผู้ประทามพระสงฆ์ได้อย่างไรเลยตายเป็นของเล่นเขาพู้ประทานพระสงฆ์ละกายเป็นเครื่องเล่นไปไม่ใช่เอามาเล่นพระผู้ประทานพรสงฆ์เรถือไม่ใช่ถือเล่นถือเอากันจริงจริงอย่างจรง ให้เขาตั้จิตถึงใจจนให้เห็นคุณค่าประโยชน์ถือหเห็นคุณค่าประโยชน์ของการถือนั้นจึงจะเป็นประโยชน์แก่ตัวของเราศาสนาอิสลามเขาไหววันหนึ่งต้งสามครั้งสี่ครั้งเขาไหวพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยเหลือ ทำอะไรให้พระเจ้าช่วยเหลือมดทำดีกห้พระเจ้าช่วยเหลือทำโสนยพระเจ้าช่วยเหลือเขาว่าเอาพระเจ้าเป็นที่พึ่งแต่เขาทำดีเขาทำดีมากเท่าไรพระเจ้าก็ช่วยมากเท่านั้นที่จริงว่าตัวเราเนี่ยทำเขาพูดเฉยๆเขาพูดนอกให้พระเจ้ามาช่วยเราทำดีด้วยตนเองนั่น มันจะไม่ดีกว่าหรือทำดีพระเจ้าก็มาช่วยทำชั่วพระเจ้าก็ไม่ช่วยมันเราทำ้วยตนเองมันดีกว่านั้นนะครัวรังศาสนาพระเจ้าเราทำดีก็ดีทำชัวช่วไลชั่วมันเลยขี้เกียจทำทั้งพระเจ้าไม่ช่วยมันยังถือศาสนาไม่ถึงแก่ ถือศาสนาไม่ได้คุณประโยชน์ถือศาสนานอกสังไม่ได้คุณประโยชน์นะรับให้โทษกัซะอีกถือศาสนาเอาเป็นเครื่องอ้างให้ไ,ได้เห็งวดก็เป็นศาสนาทั้งหมดเรามาบวชมาเรียนมาอยู่ในศาสนาเราศาสนาเป็นที่พึ่ง อย่างที่ว่ามาแล้วพึ่งเข้าถึงจิตใจจริงๆจิตใจแน่ๆถึงธรรมะจริงๆอย่างจังนั่นจะเป็นคุณประโยชน์ถ้าหากว่าไม่เอาจริงเอาจังสักแต่ว่าคนสมัยนี้เขาเรียกคนปวดมาก เอาเปรียบเขาเอาเปรียบชาวบ้านนายคนนี้วัดเอาเปรียบชาวบ้านมันเขาสมจริงความเขาว่าชาวบ้านชาวเมืองข้างนี้อะไรทำบุญทำทานขาวมืองเราแค่หามาทําบุญทาทานเมื่งเงินเมื่อทองแล้วเข้าของสิ่งอะไรทั้งสองหมดแต่ว่าถ้าชาวะส์เป็นคนสะสม ผู้บวชในสาสนาเป็นขาวเป็นชีเป็นสาสมออกผู้บวชเี่วกับผู้สลัผู้บวชลวยกลายเป็นคนสะสมเขางอน,นสละเราเป็นคนสะสมยิ่งร้ายกว่าชาวบ้านจะอีกจึงเราเป็นภยัยเป็นโทษเป็นภัยแก่พุทธศาสนา จนืนิดน้นเรียกว่าทำดีไม่ึืนเพราะไม่มีการทำดีเมื่อทำดีทำดีแต่เป็นแต่เพศของเราเป็นแต่เพศพระเจ้าพระสงฆ์สามเณรไม่ใชยแต่ไม่ทำดีเรื่องนี้ทำดีไม่ึืนเพราะฉะนั้นแหละเรื่องต้นการไหวพือนทินกระต,าตาุ้นไปยังคยใครไหวให้ถูกต้อง ให้ทราบซึ่งเขาถึงใจจริงๆพราคุณทั้งหลายมาตั้งอยู่กับใจของตนไม่ได้แกีกแจกออกไปจากใจถ้าคุณทั้งหลายมาตั้งอยู่กับใจแน่วแน่อยู่จิดที่มันตีไปทั้งอื่นไม่ใช่คุณพระธรรมพ,พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณพระธรรมพระสงฆ์ ให้แน่วแน่อย่างใน,นที่นั้นัสิ่งที่ใช้สาระประโยชน์ไม่ได้แล้วนะ้องไว้ในใจของตนแลเอาของภายนอกคุณไม่ไว้ในใจทั้งหลายเอาพุทธธรรมวัตถุมาไว้ในใจเราจะอาการงานคุในใณมา,า,าไว้ในใจเอาธุระมาที่ของชาวบ้านไว้ในใจ คิดถึงบ้านถึงเมืองคิดถึงเรื่องภายนอกของวันในใจเอาเราเนาะเป็นสารณะทั้งหลายเขาพุทธธรรมพระสงค์เป็นสารณะเราเอาของเนอกเป็นสารณะอ้เป็นที่พึ่งอนน้เรี่กง่าผพิดความหมายและความประส,ง,นนส,ส,ง,สงค์บวมันในศาสนาซึ่งเป็นคนตั้งมัน เป็นครัวตัวอย่างของชาวบ้านเราตั้งมั่ในในพดะคตรคมพระสงฆ์เหล่านี้เป็นชนะที่สุดเป็นตัวอย่างของขถ้าชาวบ้านคราวาตัตสามารถจะทำได้อย่างนั้นก็เป็นของดีเลศิศประเริดกว่าพระเจ้าพระชมพิอีก ใครว่ามีการยุ่งยากลำบากหลายอย่างมีภาระหลายอย่างเมื่อค้นจากภาระ,ะนั้นไม่อยากค้นจากภาระ,ะนั้นตั้งใจถือพระธรรมพระธรรมสรมงตั้งใจเขานับถือจริงจริมาอยจง,จง,จงก็เลยถึงขุนพระรัตนไัยในตัวเลยดีกว่าพระเจ้าพระสงฆ์สู่สามเณ็นท้งหมดดพราะนั้นท่านจึ่งพูดเลยว่าอริยสงสาวลก ม่ใช่มนีเสียพระไม่ว่าโสกุบาชิกาจะมีเหมือนกัน,นเอาแล้วศสนาเรนี้ทั้งใจทั้งความสงบจะสงบไปวิธีใดก็เอาคือสงบไปวิธีพุทโธบร,ริการพุทโธก็เอาหรืออนาปาจจตีก็เอาหรือแม้แต่โอมะโอมะภาษา หายยานเขาเรียกว่าโอมะพิจนาโอมะมันก็ลงเลยหมือนกันมันเรียกว่าภาวนากรรมฐานถ้าหากไม่ลงแล้วอะไรทั้งหมดมันก็ไม่ลงเหมือนกันจะภาวนาอะไรก็เอาเถอะแต่สมัยครั้งก่อนทางพุทธการ ถ้าไปภาวนาอยู่ริมสระน้ำเห็นนกยางจิ๋นปลาทำให้เป็นอารมณ์ก็เลยสงบลงไปได้คิดไปเทีย่ยวนกยางจิง๋นปลาไม่สงบได้ไงดูะนาดจะได้ยัยงไงยังไงสงบนางพระจาจารา ไอนางตาจาราเอาแสงเทียนเป็นอารมณ์แคนาแสงเทียนมันรับเอาวรับตั้งขึ้นแล้วมันย้อนยับแล้วยับลงมามันก็คงแนวขันไปอีมันย้อนยับยับครับลงมามันจะดับนี่มันได้ไม่ดับมันก็โคงไปอีกมันอยู่อย่างนั้น ถ้าแสงเทียนเป็นอารมณ์ท่านก็ลงกรรมฐานได้ม้องคิดดูสิตอแสงเถียนมันมีอะไรเป็นเช่งอยู่มันเงียบขายของท่านตัางหานมันย้อนยับแล้วเจ้ายับมันดับมันจะดับลงมาแล้วเรียกว่ามันจะดับแล้วมันก็ลงแนวมันไปอีกเรียกว่ามันเกิดมันก็เกิดดับก็ดดับนั่นเอง นี้เงียบขายของท่านจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบแต่เรา,าพิจารณาว่าเงียบขลายหนึ่งของท่านเท่านี้พิจารณาถ้ามีเงียบขายภายในแล้วมันไม่ลงเด็ดขาดเราภาวนาถึงเสียงสักวว่าวปล่อยแล้วมือแล้ววันปล่ายแล้วกาลเวลาไปม้นมีเงียบขายพิจารณาให้มันลงได้ก็ใช่ไม่ได้อะทีเพียง เห็นนั่นจริงวะเอาเถอะจะเอาอะ้รก็เอาเถอะถ้าลงได้ล้วก็ใช้ได้ทั้งนั้นการที่จะถึงธรรมะมันต้องถึงความสงบเสียก่อนความสงบความสงบเป็นต้นเหตุของธรรมะถ้าได้ธรรมะหรือถ้าไม่ได้ความสงบธรรมะก็ไม่เกิดยุ่งอย่างนั้นเองส่งนั้นส่งนี้มันจะได้แต่เพียงแค่ส่งมันะ ไม่ใช่ธรรมะธรรมะคำสองพุทเจ้าเป็นความสงบธรรมะของพุทธเจ้าเป็นสันติเข้าถึงความสงบอ๋อจงพากันทำตั้งจิตกั้งนดคือเช้านายอารมณ์มันสั่งที่อธิบา,ายมันฟั่งแล้วช่วนอนาปาสตินิม,มาราณาสติมะนา,าสตินี่เป็น ที่ตั้งของกรรมฐานอย่างดีที่สุดอะไรทั้งหมดถ้ามันลงมรณาสุสิตแล้ว,ม,ลว,ลวมันก็หมดเรื่องคือความตาบมันจะมีอะไรเหลือมนมุษย์ของเรามันตายได้หมดเรื่องหมดเราเลยมีคิดนึกอะไรอวันสิ่งนั้นถึงมีมันก็ไม่ได้ อะไรอวัจนมันก็ไม่ไม,ไม่เสร็จของเราตัวเราจะต้องล่าทิ้งไปเป็นธรรมดาจึงว่ามารณาเลสุเป็นสิ่งสำคัญหนุนถึงที่สุดถ้าจิตวางอย่างนั้นแล้วอย่างของภายนอกมันมารดาเจิีมันวางมดมันเหลือแต่จิตเัีงเดียว นั่นก็เป็นสมาธิทั่งนั้นสิมันไม่วางมันจะละไอมันจะยึดจะถืออะไรมันไม่เป็นของเราทั้งหมดเราเห็นดีดียู่เห็นชัดชัดอย่างนี้หละมีเงินมีทองเอบของสมบัติวัตถุสารถึงว่ามีลูกหลานในในบ้านในเรือนแต่บ้านเแต่เรือกนกันต่างเราจะต้องทิ้งเขา ถึงเราก็ทิ้งเขาไปแล้วเขาจะอะไรกับเราก็ไม่ได้เหมือนกันมันก็ต้องตายด้วยกันตายแล้วก็ทิ้งเขาม้นกันเขาก็ทิ้งเราเหมือนกันอันนี้เป็นถุงที่สุดของกรรมฐานถ้าหากว่าไปกังวลเกี่ยวข้องอะไรก็เอาเถอะเพราะว่านาไปเลกอาลังนี่อะไรทั้งหมดกรรมฐานอะไรทั้งหมดก็เกี่ยวข้องกับความน่น ไม่เป็นหรอกพนาพ่อน,า,อนาจิตต้องการให้ลดละลิบทิ้งสิ่งทั้งตวงหมดอารมณ์ตวงหมดถ้ามันน้อยลงไปถอยลงไปถ้ามันยังเหลืออันเดียวเราเรียนมามากมายศึกษาฟังมามากก็มากก็เครื่อให้มันขัดเกลีให้มันให้มันลงมอันเดียวนั่นเอง มันลงอันหนึ่งอันเดียวแล้วให้รักษานั้นให้ไว้ให้ได้มันจะเข็นออกจากกันนะเิ็มทั้งหลายทังหมดมันจะออกจากอันเดียวนั้นี้เร้าไปมัวเมาไ้คิดนึกสงสัยนน่นอันนี้อะไรต่างๆมันจะเป็นคำว่าฐานอันนี้จะถูกอันนี้จะผิดอันนั้นจะชอบอันนี้แสงเราอันนี้ไม่ชอบอะไรต่างๆมันด้วุ่นใหญ่โต ขอให้เรียนก็ให้สอนกรรมฐานให้น้อยบางคนมาให้ถูกผเจริตให้ฉันหน่อยให้สุรจริตครบหน่อยอะไรต่างๆนั่นเดียวกันนั่นอะไรไม่นจะถูกขันทามไม่ละไม่ถูกนั่นไม่ชิ่งไม่ถอนไม่ถูกทั้งหมดมันมากพอแล้วคนเรา ความคิดควานการสงสายมันมากมายหรือว่ายจะยพันธนาจริงว่ามันของเล้านั้นมันห่มปอปกปิดอยูทุกวิธีทางของที่จะละิ์องที่ส่วนทิ้งสิ่งนั้นเราหามาเราทิ้งเวลานี้ไดาจางค่ะในเวลานี้ พอเวลาเนจ่าฆ่าเนรานิจ่าฆ่าในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงวัตถุเนจาฆ่าคือสละนั่นเองพระองค์มีเทศนาจากขอปฏินิสกโอมุติอานโยจากฆ่าสละคืนของเก่าคือจิตใจเป็นยังไงมันกังวลเกี่ยวกับความในสิ่งนี้เอาคืนไปซะคืนมัหามันไปซะคืนคหาของเก่ามันไปเงาเป็นตัวของเรา เนื่องจากปกปฏิจะโลูกมุตติอนาเลโยพ้นนะเดี๋ยพ้นแล้วก็ไม่มีอะไรอารเอามตนาสติจะเป็นตัวอย่างเราจะพิจารณาแล้วก็พิจารณาถือการพิจารณาอนาปานสติเป็นตัวอย่างในที่นี้พิจารณาอนาปานสติวันนี้เอาพิจารณานาปานสติอะไรเอาเป็นอารมณ์อนาปานสติจะไปเอาแต่หนาปายเฉยกัน คิดถึงว่าใคิดถึงว่าตาให้ดแดนจะเกิดนู้นน่ะมันละทิ้งไปโดยลำดับดับเกิดมาละเด็กนั้นเป็นหนุ่มละไปแก่ละไปละไปเท่าละไปจกนกระทั่งละทิ้งหมดทอดทิ้งมาในพื้นแผ่นดินอันนี้มัน,นจึงจะหมดเรื่องมันจึงจะถึงความตับจตจิตมันเป็นอย่างนี้จริง mình thường như thế này riêng